ครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์ Channel RL นะก็ขณะนี้อยู่ที่เส้นนะเขาพับผ้านะขาลงนะขาไปพัทลุงนะ FC ก็ จาก เขาพับผ้านะจากตรังนะไป สี่แยกนะฮะพัทลุงนะ FC วันนี้ก็มาอัปเดตนะถนนหนทางนะครับก็ ยังไม่มีการซ่อมสร้างนะยัง perfect อยู่นะ FC ก็ถือว่า มันมีความสวยงามบนท้องถนนอีกเยอะนะไม่ว่าจะเป็น ความหลงไหลนะ มีสะพานมีกิจกรรม ที่ทุกคนมองข้ามไปนะ FC นะ ขณะนี้ผมวิ่งอยู่ที่100 กิโลเมตรนะฮะ กับ 5 นาที105 กิโลเมตรต่อ นาทีนะ ต่อกิโลเมตรต้นที นี่เป็นไงบ้างครับ เห็นว่าลงมาจากภูเขานะจะมีบรรยากาศแบบชิลๆกับ ถนนหนทางนะ ร่มรื่นนะครับ FC เส้นนี้ก็นะครับ จากพัทลุงครับ เขตพัทลุงนี่ก็จะมี ความอุดมสมบูรณ์นะนี่อำเภอศรีคลินนะฮะ FC เอาละฮะจากนี่อำเภอศรีคลินนะฮะ FC เอาละ ข้างหน้ามีอะไรเอ่ย ตรงไปนะไปพัทลุงนะตรงไปไปหาดใหญ่ครับยูเทิร์นนะ ไป กงหลานะจังหวัดสตูลนะ FC กงหลาเนี่ยไหนพ่อพัทลุงนะ FC พัทลุงนะโหมีน้ำตกนะเมื่อกี้ เราสามารถไปอันนี้ได้ช่วงเทศกาลนะสามารถไปเส้นนี้ได้นะ ยูเทิร์นกลับไปนะไปหาดใหญ่ได้นะแต่มันเป็นสองเลนนะ FC แต่ว่า มันก็ปลอดภัยเหมือนกันเฉพาะเลี่ยงช่วงเทศกาลนะ FC เราตรงไปนะพัทลุง17 กิโลนะหาดใหญ่ก็106 กิโลบางทีบางอย่างก็อ่านไม่ทันนะสมอง มันโอเคนะ FC เอาละครับเป็นไงบ้างครับถนนหนทาง วันนี้มาอัปเกรดกันนะครับ โห ยังมีความท้าทายบนท้องถนนอีกเยอะนะ แต่ว่าวันนี้ยังไม่เจอเอเลี่ยนนะเอเลี่ยนคืออะไรครับเอเลี่ยนคือ มีหมาแมวพวกสัตว์ต่างๆนะวิ่งตัดหน้าอย่างนะ FC ขอบคุณพระเจ้านะที่คอยดูแลพวกเขาอยู่นะ นี่เลี้ยวซ้ายไปไหนฮะ เลี้ยวซ้ายไปทาง น้ำตก นานปิวนะฮะ แล้วก็อำเภอศรีบรรพตด้วยนะฮะ FC อีก30 กิโลเมตรถ้าเลี้ยวซ้ายนะ FC เราขอตรงไปแล้วกันนะ FC นี่ศรีนครินทร์นะเมื่อกี้ผ่าน ว่าการอำเภอนะ ศรีนครินทร์นะฮะ จังหวัดพัทลุงนะฮะ FC นี่ มีอ่างเก็บน้ำด้วยนะ น้ำใสนะ อุทยานเลน้อยตรงไปนะนี่ ถ้าเราตรงไปไปพัทลุงนะไปทุ่งสงก็ไปด้วยกันนะได้หมดเลยนะ ศรีบรรพตเลี้ยวซ้ายนะเราไม่ไปนะมันเป็นเส้น4163นะ นี่ครับเลยแล้วนะ FC แล้วขอไปทางเส้นนี้แล้วนะทางหลวงหมายเลข4แล้วกันนะครับ เอาละพัทลุงนะ15 กิโลนะ FC โอ้โห เดี๋ยวผมเข้าไปเติมพลังงานที่หาดใหญ่แล้วกันนะ มันจะได้ พรุ่งนี้ก็เดินทางอีกนะจะไปไหนต่อกันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วแต่สายงานนะ FC อย่าลืมการขับรถขับลาต้องมีสตินะครับ FC ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็เหมือนเดิมนะเหมือนเดิม ใส่หมวกกันน็อกนะ basic อันที่สองคือนะถ้าเป็นรถยนต์ก็คาด belt ซะนะฮะ กินข้าวให้อิ่มนะครับแล้วก็อย่าบางคนอิ่มแล้วง่วงนอนนะ FC บ้าไปแล้วนะคุยกันเอง แล้วก็พักผ่อนเพียงพอนะ คาด belt ไม่ดื่มสุรานะไม่เล่นการพนันนะไม่เครียดไม่ ทะเลาะกับแฟนแล้วมาขับรถนี่ไม่ได้นะ FC ไม่ได้นะ จัดไปนะมันมีค่ายนะอภิรักษ์ด้วยนะด้านซ้ายแต่เราไม่ได้ไปนะ อ่านคือมันเร็วมากบางทีบางสิ่งบางอย่างนะผมอ่านไม่ทันนะ เข้าใจไหม FC พอเห็นปุ๊บอ่านแล้วก็ สรุปว่า ค่ายเนี่ยมันมีอยู่ทั่วเลยนะทุกจังหวัดนะครับ จังหวัดโน้นจังหวัดนี้นะ ก็เป็นความมั่นคงนะของประเทศไทยนะคอย เก็บ Data ข้อมูลของชุมชนต่างๆนะฮะ แล้วก็ช่วยเหลือชุมชนนะ FC โอ้โห ถึงไหนแล้วเนี่ย แล้วก็ที่ผมสังเกตนะ มันจะมีเริ่มจะมีทางหลวงจะเริ่มจะมี เบสิกห้องน้ำ เริ่มดีขึ้นนะทุกที่เลยนะ พอเห็นห้องน้ำปุ๊บมันมีป้ายห้องน้ำครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มหรือว่าชุมชนหรือว่า อนามัยหรือว่าอะไรเนี่ยสามารถเข้าห้องน้ำได้หมดเลยนะ FC เขามีป้ายนะ FC สำหรับคนเดินทางเนี่ย ป้ายห้องน้ำนี่ผมสังเกตนะเริ่มสังเกตแล้วเริ่มจากนี้แล้ว นะแต่ว่าจังหวัดตรังนี่จะมีป้ายนะ ช้าดันซ้ายขวานี่ไว้แซงนะ FC ตลอดเลยนะ FC เขาเตือนเป็นการหลอกสมองเป็นการเขาเรียกอะไร แก่นเกาเรื่อยๆนะว่าคุณจะต้องต่อไปคุณต้อง ถ้าคุณเร็วคุณต้องไปทางขวาเลยนะเลนขวาเลยถ้าคุณช้านี่ให้มาเลนซ้ายแล้วกันนะ FC ก็ถือว่าทำถูกต้องนะ FC พยายามไม่ได้มาบอกกับปากนะ FC บอกกับป้าย แล้วก็ต่อไปแล้วเราวิ่งแบบนั้นนะ FC แต่ว่ามาพัทลุงนี่ยังไม่เห็นนะครับ มันอยู่ที่ ศักยภาพเรามีแบบความคิดนะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ มันมีทั้งนี่ฮะ หากเราเลี้ยวซ้ายไปนครศรีธรรมราชทางนี้ก็ไม่ได้ครับเป็นทางเบี่ยงนะ นี่ทางนี้เลยฮะ แต่ว่าเราไม่ได้ เอาไว้นะเอาไว้ค่ะ มีเทศกาลข้างหน้านะเราไม่ต้องไปข้างหน้าเรารู้แล้วว่าเทศกาลข้างหน้ารถติดแน่นอนนะ1,000,000%มีอะไรบ้างวันปีใหม่2สงกรานต์ แค่นี้นะแล้วก็ งานนี้ด้วย ที่นครมีงานเดือน10นะ FC นี่3อย่างนี้ที่แบบรถติดมากในทางภาคใต้นะแต่ว่ามีเส้นทางในการเบี่ยงนะ FC เบี่ยงข้างหน้าไว้เขาทำเตือนไว้แล้วนะ แล้วก็สบายด้วยเหมือนกันนะเส้นที่เขาเบี่ยงนะ FC นี่ ตรงไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ FC เป็นไงบ้างนะ มีการอยู่นี่ตั้งความเร็วด้วยบางทีนี่เขามีป้ายนะจำกัดความเร็วนะเขาเตือนเรานะ FC เขาเตือนเรา บางครั้งเขาตั้งจริง โอเคเขาเตือนเราแล้วบางทีเขาไม่ตั้ง อย่าไปว่าเขานะเขาเตือนเรานะ เขาอยากให้เราเผลอแล้วกันนะเราเผลอเมื่อไหร่ก็โดนแน่นอนนะ FC อย่าพลาด นั่นคือเขาแบบดัดสันดานเรานะ FC ก็ถูกต้องนะ FC เราพยายามจะวิ่งช้าๆอย่าเร็วเกินไปนะ FC แต่ถ้าเป็นแบบที่เขา กฎหมายกำลังออกมานะ FC ตอนนี้เขากำลังเทสอยู่แบบที่ ฝั่งอีสานนะฝั่งอีสาน ถนนทางหลวงใหม่นะมอเตอร์เวย์ใหม่นะ วิ่งไปเลยนะครับ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็เฉพาะเลนนี้นะเลนซ้ายสองซ้ายนะ วิ่ง100นะ FC มันมี ตั้งไว้เลยนะ FC เขาเขียนไว้ที่เนี่ย ตำแหน่งนี้เลย อย่าลืมนะเป็นกำลังใจด้วยนะสำหรับชาวพัทลุงนะ ขอให้โควิดนี้หายไปนะแล้วก็มาท่องเที่ยวกันใหม่นะครับ FC อย่าลืมที่สังเกตนะป้าย แล้วก็ป้ายห้องน้ำนะที่มีเริ่มจากหัวนี้ปั๊มใหม่เนี่ย สุดยอดนะเดี๋ยวนี้ปั๊มปตทนี่ ไม่รู้เหมือนกันนะ ผุดเป็น ดอกเห็ดนะ ตั้งแต่เขาเรียก OR นะ บริษัท OR นะ ขายหุ้นขายอะไรนะ มีคนไปซื้อหุ้นเยอะมากเลยนะ ซื้อแล้วก็ขายนะ เอาระยะยาวดีกว่านะมันจะได้เยอะนะ FC ไม่ว่ากันนะ อ่ะ ใกล้จะถึงแล้วยังเนี่ย มาดูป้ายสีฟ้านะ FC ตรงไปน่าจะเป็นวัดถ้ำคูหาสวรรค์นะ แล้วก็หาด แสนสำราญ อะไรสักอย่างเนี่ยโห ผมก็สมาธิสั้นกันนะหลายๆเรื่องนะทั้งขับทั้งอ่านทั้ง เซนส์ในการอ่านในการเขียนด้วยนะตอนถ้าผมจะได้ลงนะ FC ขอบคุณทุกคนนะที่เป็นกำลังใจครับดูไลฟ์สดกันอยู่นะ บอกได้เลยนะจะไป รีวิวที่ไหนนะแต่ว่านะ ผมให้ต้องให้ผมว่างนะ FC แล้วก็ไปทางเดียวกันกับงานผมด้วยนะ FC นี่เสร็จงานแล้วต้องขากลับไปทางไหนก็ได้นะ ถึงหรือยังเนี่ย เดี๋ยวพัทลุงค่อยมารีวิวในเมืองอีกนะฮะ FC ผมรีบไปหาอะไรเค็นกินก่อน <laughs> นี่ร้านนานะร้านนาอาหารเครื่องดื่มเบเกอรี่นะครับ นี่ฮะ ตรงไปไปไหนเนี่ย อาจารย์หมุนนะฮะ แล้วก็ ล่องแก่งป่าพยอมนะเลี้ยวซ้ายนะสิ คงจะถึงสี่แยกพัทลุงแล้วนะสิ อย่าลืมกดไลค์นะกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะอัปเดตถนนหนทางแล้วกันนะ ผมมีอีกช่องด้วยนะครับซี ช่อง ชอบชิมชมเที่ยวนะครับ หาดใหญ่นะ80-90 กิโลเมตรนะ เลี้ยวซ้ายคุณก็ไปโฮมโปรนะตรงไปก็จะเป็นพัทลุงนะกับลำปำนะสิ นี่ถึงแล้วนะครับ พัทลุงนะ ทำใจกลางยังเข้าไปข้างในนะเราไม่ได้เข้าไปนะสิ นี่ ทุ่งสงพัทลุง ตรงไปนะไอ้ทุ่งสงทางซ้ายนะพัทลุงตรงไปนะหาดใหญ่เลี้ยวขวานะสิ นี่เขียวพอดีเลยนะ เอาละ ขอบคุณนะครับที่คนที่ บ้ากับผมนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรทำนะ ก็มาอัปเดตถนนทางก็ สังเกตนะครับเวลาเราไปไหนนะครับเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์ข้างหน้าเป็นอะไรบ้างนะ ว่าเป็นถนนเป็นไงบ้างสบายหรือเปล่านะ ผมก็อาสาแล้วกันนะครับที่จะให้ท่านผู้ชมใน Channel RL นะ ได้รับฟังรับชมดูว่าถนนหนทางของจังหวัดต่างๆนั้น มัน smooth ขนาดไหนนะครับ FC เพราะว่า เราจะได้แบบไม่ต้องตกเทรนนะเฮ้ย ถนนเขาจะเป็นไงบ้างไปได้หรือเปล่านะน้ำตกน้ำท่วมเป็นไงบ้างนะไปได้หรือเปล่านะ อาสานะครับขอบคุณนะครับ